ศรีสะเกษนะครับทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ระวังกลุ่มที่ค้ามนุษย์นะครับที่จะมาจาก Facebook เนี่ยแหละครับซึ่งเขามีการแบล็กเมลผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับชอบซื้อสาวบริการผ่านทาง Facebook หรือว่าทางสื่อออนไลน์ต่างๆครับ
ก็อยากเฝ้าได้
นายทวีศักดิ์สิงห์ดงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษบอกว่าขณะนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษมีกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์โดยการแบล็กเมลผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการขบวนการนี้เขาจะดำเนินการโดยมีกลุ่มล่อซื้อมาประชาสัมพันธ์ทั่วไปทาง Facebook แล้วก็สื่อออนไลน์นะครับโดยที่จะมุ่งเน้นเหยื่อที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและข้าราชการทั่วไปโดยจะติดต่อมาทาง Facebook หรือว่าทางสื่อออนไลน์เมื่อมีการติดต่อกลับนะครับก็จะตกเป็นเหยื่อทันทีนะครับโดยจะมีการนัดกันไปกินข้าวแล้วพากันไปในที่ใดที่หนึ่งที่ลับตาคนแล้วจะมีอีกกลุ่มหนึ่งตามติดไปทันทีนะครับเพื่อทำการแบล็กเมลหรือว่าข่มขู่เพื่อที่จะเรียกร้องเอาเงินหรือว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงถึงแม้ว่าเด็กจะมีอายุไม่ถึง15ปีหรือว่าไม่ถึง18ปีจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามก็จะมีความผิดตามกฎหมายซึ่งกระบวนการนี้ดำเนินการมาแล้วหลายรายนะครับ